นะคะ จะเป็นร้องเพลงนะคะ น้องลูกตาลนะคะ จะมาเล่นเอ่อร้องเพลงสิ่งของนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอ่อน้องนกจะมาช่วยเล่นกีตาร์ให้ด้วยนะคะ โอเค ถ้าพร้อมเราเริ่มได้เลยนะคะ
ฉันที่เคยโดนทำร้ายมา ใจเหมือนไม่มีคุณค่าใด เป็นของที่ไม่น่าสนใจ โดนเหวี่ยงทิ้งไป รักษาเท่าไรก็เหมือนเดิม ไร แม้กำลังจะหายใจ เป็นสิ่งของไม่มีชีวิตข้างในบุบสลายจนเกินจะคิดเยียวยา จนเมื่อฉันได้มาเจอเธอ คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้น ช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรักกัน รับได้ทุกเรื่องที่ฉันเป็น รักไม่ว่าเป็นมาเช่นไร จากสิ่งของไม่มีความหมายข้างในเกิดเป็นใจดวงหนึ่งที่รัก ยงเธอ ฉันก็รู้ว่าโชคดีแค่ไหน คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้น ช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรักกัน คนอย่างฉันถูกโยนทิ้ง ขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้น ช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรักกัน คนอย่างฉันถูกโยน ทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจดูแล จากสิ่งของที่ไม่มีค่าอะไรได้มาเป็นคนเดียวในใจของเธอ ฉันก็มีชีวิตต่อจากนี้ เพื่อรักเธอ
ขอบคุณนะคะ